อากาศหนาวมากเลยค่ะข้างนอกติดลบสองนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ยุโรปก็พากันหนาวเลยนะคะ อยู่เมืองนอกก็ไม่ใช่จะสบายหรอกค่ะเพื่อนๆตำแจ่วปลาแดกก็บ่ค่อยได้กินตำบักหุ่งแซ่บๆก็บ่ค่อยได้กิน ปูดองก็บ่มีจ้ะ ไปหาซื้อก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะ ซื้อมามันก็ไม่อร่อยเหมือนบ้านเราเนาะค่ะ เราจะต้องรู้จักทำรู้จัก รู้จักปรับอาหาร ให้มันเหมือนบ้านเรานะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ก็ รสชาติก็เอารสที่เราชอบนั่นแหละค่ะ ถ้าอยากอาหารถ้าอยากให้อร่อยเหมือนบ้านเราก็ต้องใส่ชูรสเนาะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรืออาหารอะไรก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่าที่เขาทำขายน่ะพี่ ladda ว่าเขาใส่ชูรสนะคะ มันถึงได้อร่อยแล้วเราก็เคยกินชูรสมาตั้งแต่อะเล็กแต่น้อยแล้วเนาะ สมัยก่อนก็ไม่มีหรอกพอเราโตขึ้นมานิดหน่อย ก็มีชูรสทำออกมาขายเนาะ มันก็อร่อยนั่นแหละค่ะ เสียงตัดหญ้าก็ปืดปืดปัดปาดอยู่อีแม่ข่อยเอ้ย ก่อนที่จะเปิดร้านก็ต้องมาเปิด เปิด heating เปิดไฟอุ่น ให้ห้องอุ่นก่อนนะคะนั่นแหละก็ต้องมาอุ่นก่อนสองชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ห้องก็ยัง ตอนนี้ห้องก็ยังหนาวอยู่ค่ะ พี่ ladda ก็ขอใส่ผ้าพันคอค่ะ ขอหันกล้องมาทางนี้ค่ะเพื่อนๆดูสดชื่นกว่าอีกหน่อย ก่อนที่จะลงมือทำงานค่ะ พี่ ladda ก็มาขอแบ่งปันนะคะ ว่าชื่อร้านของเราชื่อ Lotus Massage เด้อค่ะเด้อ เราจะมีรายละเอียดอยู่ในเว็บไซต์ของเรานะคะ ชื่อตามนี้เลยค่ะ Lotus Massage ค่ะ ถ้าใครอยู่ละแวกนี้อย่าลืมมาให้บริการนะคะ ก็จะเปิดจนถึงหนึ่งทุ่มค่ะ เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้านะคะ เราก็จะมีทรีทเมนต์หลายอย่างนะคะทรีทเมนต์หลายอย่างนี่วันนี้ก็จะเอามาให้โชว์นะคะ วันนี้ก็จะเอามาโชว์นี่นะคะ ชื่อร้านของเราแล้วก็ราคาราคานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้พี่ ladda ขยายขึ้นมานิดหน่อยนะคะนี่นะคะ ราคาก็คือถ้านวด หมดตัวนะคะ ชั่วโมงหนึ่งสี่สิบห้านะคะ นวดหลังบ่าและคอนะคะ ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็สามสิบ ถ้าจะประหยัดเงินหน่อยก็นวดหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ก็จะคิดแค่สี่สิบห้าค่ะ แล้วก็นวดหัวนะคะ นวดหัวแบบ Indian Head Massage นะคะ ก็จะคิดราคาเท่ากันนะคะ ครึ่งชั่วโมงสามสิบ แล้วก็ชั่วโมงหนึ่งสี่สิบห้าค่ะ ถ้านวดเท้าก็เหมือนกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยพี่ ladda ก็จะเวลาพี่ ladda ดูแลลูกค้าก็จะเลยไป สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพราะว่าช่วงที่เราถามไถ่ทุกสุขกันก็ตัดเวลาไปนะคะ เราไม่โกงลูกค้าเนาะ เราก็จะทำงานเต็มที่นี่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาดูแลสุขภาพนะคะ การที่เราได้พักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลาย ก็เป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายของเราค่ะ โดยเฉพาะคนสูงวัยค่ะ พี่ ladda แนะนำนะคะ แนะนำให้ดูแลสุขภาพกันค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ ladda ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าอากาศตอนนี้หนาวมากๆค่ะ ยังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ